สวัสดีครับ อยู่กับผมและทีมงาน tdedstarsoccer สำหรับ part นี้เราจะมาวิเคราะห์บอลในศึกลาลีกาสเปน ประจำวันที่ สิบ เดือนกันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็จะเป็นศึกการแข่งขันระหว่างคู่คาดิซเจอกับบาร์เซโลนาสำหรับคู่นี้ก็จะแข่งขันกันในเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที สำหรับสนามที่จะใช้การแข่งขันนะครับก็คือสนามบูเอโบมาลาดิยานะครับ อันดับแรกนะครับเดี๋ยวเรามาดูทางด้านสถิติการพบกันย้อนหลัง หก นัดล่าสุดกันก่อนนะครับทางด้านคาดิซนะครับชนะไป สอง ส่วนทางด้านบาร์เซโลนาก็ชนะไปสองนะครับแล้วก็เสมอกันอยู่ที่ สอง นัด อัปเดตความเคลื่อนไหวก่อนเกมนะครับทางด้านคาดิซนะครับผลงานห้านัดที่ผ่านมานะครับก็แพ้มา ห้า นัดรวดเลยนะครับทำให้ทีมตอนนี้อยู่อันดับที่ ยี่สิบ ภายใต้การนำทัพของกุนซือเซคิโอกอนซาเลสก็เพิ่งพาทีมนะครับบุกไปแพ้กับเซลตาบิโก้ไปด้วยสกอร์ สามต่อศูนย์ ในรายการลีกล่าสุดสำหรับความพร้อมหรือว่าสภาพทีมก็จะไม่สามารถใช้งานลูเบนอัสคารัสตำแหน่งกองกลางที่มีอาการบาดเจ็บอยู่เพียงแค่รายเดียวทางด้านคาดิซนะครับแผนการเล่นในวันนี้คาดว่าจะมาในระบบ สี่หนึ่งสี่หนึ่ง โดยจะวางเจเรเมส ดาเลสมานะครับลงทำหน้าที่เฝ้าเสาและในขณะที่แนวรับก็จะให้โคเซบาชันดูอากับบิกตอร์ชุดแล้วก็ลุยเอนาเดสและอัลฟองโซเอสปิโนลงทำหน้าที่ส่วนทางด้านเฟเดนะครับยืนเป็นกลางรับคอยตัดเกมอยู่หน้าแผงหลังส่วนในแดนกลางนะครับก็จะมีอิบันอาเลโคกับอันโตนิโอบรังโกแล้วก็โตมัสอัสกอตกอนและไบอันโอคัมโปสคอยประสานงานร่วมกันแล้วก็จะให้อันโตนีโรซาโนลงยืนหน้าเป้าคอยหาจังหวะล่าตะข่าย ส่วนทางด้านบาร์เซโลนานะครับผลงานทางด้านที่ผ่านมานะครับก็ชนะไป สี่ เสมอ หนึ่ง แพ้ ศูนย์ ทำให้ทีมตอนนี้นะครับอยู่อันดับที่ สอง ภายใต้การนำทัพของกุนซือซาบีเอนาเดสก็เพิ่งพาทีมนะครับเปิดบ้านถล่มวิกตอเรียพาสเซนไปด้วยสกอร์ ห้าต่อหนึ่ง ในรายการแชมเปี้ยนลีกนะครับส่วนในรายการลีกหลังสุดนะครับก็เพิ่งเอาชนะเซบีย่าไปด้วยสกอร์ สามต่อศูนย์ สำหรับความพร้อมหรือว่าสภาพทีมนะครับก็ไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดทดแบนเข้ามาแต่อย่างใดนะครับทางด้านบาร์เซโลนาแผนการเล่นในวันนี้คาดว่าจะมาในระบบ สี่สามสาม โดยจะวางมาร์คอันเดรสเตเกนนะครับลงทำหน้าที่เฝ้าเสาและในขณะที่แนวรับก็จะให้ชูนกุงเด้กับโรนันอาลาโคแล้วก็เอลิกกาเซียและอเล็กบันเด้ลงทำหน้าที่ส่วนทางด้านกาบี้กับเซคิโอบุเกตแล้วก็เปลี่คอยประสานงานร่วมกันอยู่ในแดนกลางแล้วก็จะให้ราฟินยากับโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้และอุสมานเดเบเล่ลงทำหน้าที่เป็นสามประสานแดนหน้าคอยล่าตะข่าย สำหรับทัศนคติในเกมนี้นะครับทางด้านบาร์ซ่านะครับฟอร์มกำลังอยู่ในช่วงกระฉูดนะครับและแนวรุกตอนนี้ก็เล่นได้แบบเข้าขากันนะครับแล้วก็มีการเข้าทำที่หลากหลายการบุกไปเยือนถิ่นทีมวัวอย่างคาดิซนะครับที่แนวรับค่อนข้างเบาบางสองเกมหลังนะครับก็เสียประตูรวมกันไปถึงเจ็ดเม็ดแถมแนวรุกนะครับก็ยังเล่นค่อนข้างแบบฝืดนะครับห้าเกมหลังยิงประตูใครไม่ได้เลยดูแล้วนะครับจึงเป็นโอกาสที่ดีนะครับสำหรับทางด้านบาร์ซ่านะครับที่จะบุกเก็บสามแต้มได้อย่างต่อเนื่อง ซึ่งด้วยสกอร์นะครับที่น่าจะยิงมากกว่าสองเม็ดขึ้นไปนะครับและคาดว่าด้วยเรทราคาที่ต่อมาที่ราคาลูกครึ่งครบสองนะครับแทบจะตัดสินใจไม่ยากเลยนะครับนอกจากจะอยู่ทีมทางบาร์ซ่าเท่านั้น สำหรับราคาบอลที่เปิดมาอย่างเป็นทางการนะครับก็เป็นทางด้านบาร์เซโลนาต่อลูกครึ่งครบสองนะครับฟันธงบาร์เซโลนาชนะ สี่ต่อศูนย์ ความมั่นใจอยู่ที่ เก้าสิบเปอ ปอร์เซ็นต์ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับบทวิเคราะห์บอลในศึกลาลีกาสเปนนะครับก็จะเป็นศึกการแข่งขันระหว่างคู่คาดิซเจอกับบาร์เซโลนานะครับสำหรับคู่นี้ก็จะแข่งขันกันในเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ถ้าหากผิดพลาดประการใดยังไงก็ขอไปทุกท่านไว้มาณที่นี้ด้วย หรือถ้าหากฟังแล้วชอบใจยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน tdedstarsoccer ด้วยนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่สำหรับ part ต่อไปนะครับว่าจะเป็นบทวิเคราะห์บอลเกี่ยวกับคู่ไหนสำหรับ part นี้กับผมและทีมงาน tdedstarsoccer ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม